สวัสดีครับ พวกเรา IT Hero นะครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอฟีเจอร์ล้ำๆจากหน้าจอนะครับ ในหลาย ๆ ครั้งนะครับ เจ้านายเราสั่งให้เราทำตารางซึ่งมีตัวเลขเต็มไปหมดเลยครับ วันนี้เราจะมาแนะนำโดยที่การสร้างตารางและพิมพ์ตัวเลขเยอะ ๆ โดยที่ไม่ต้องพิมพ์แม้สักตัวเลยครับ จากโจทย์นะครับ เราจะพิมพ์ตารางนะครับ ที่เป็นตัวเลขเต็มไปหมดเลยนะครับ โดยเราจะใช้ความสามารถของแอปพลิเคชันบนมือถือที่เรียกว่า Office นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนไปที่ Play Store นะครับ กด Search นะครับ พิมพ์คำว่า Office เลยครับ หลังจากนั้นติดตั้งได้เลยครับ เมื่อติดตั้ง Office เสร็จนะครับ ให้เรานะครับ กดปุ่มบวกตรงกลางครับ หลังจากนั้นกดที่ Excel ครับ เสร็จปุ๊บ กดที่ Scan Table ครับ หลังจากนั้นครับ บนมือถือแอปพลิเคชันของเราจะเปิดกล้องขึ้นมา นี้เรามาดูกันครับ จากโจทย์นะครับ ถ้าเจ้านายมีกระดาษพร้อมตัวเลขเต็มไปหมดเลย ส่งให้เราบอกว่าช่วยพิมพ์ตัวเลขตามนี้หน่อยนะครับ ซึ่งเราขี้เกียจนะครับ เรามาใช้ฟีเจอร์นี้กันนะครับ ก่อนอื่นก็เอากระดาษที่เป็นตัวเลขนะครับ เอาวางไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็กด เปิดแอปก่อนนะครับ กดถ่ายรูปได้เลยครับ หลังจากนั้นตัว AI ของแอป Office จะ detect ภาพนะครับ ให้เรากด continue ไปเลยครับ ความสามารถ AI ของ Excel ตัวนี้ก็จะ extract ออกมาเป็นตารางครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องพิมพ์เลยครับ เพียงแค่นี้ครับ คุณก็จะได้ไฟล์ Excel นะครับ ที่มีตัวเลข โดยที่ไม่ต้องพิมพ์เลยครับ สามารถนำไปใช้งานต่อได้เลยครับ เพียงแค่นี้เองครับ นี่คือฟีเจอร์ล้ำๆบนมือถือของเราครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม หากใครมีข้อคำถาม สงสัยหรือทำไม่ได้ ให้แอดไลน์มาคุยกันนะครับที่ @ithero สุดท้ายนี้ฝาก subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ IT Hero สวัสดีครับ